สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในรอบรองชนะเลิศ เมื่อคืนวันพุธที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่าเนเธอร์แลนด์แพ้อังกฤษไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง โดยประตูแรกเกิดขึ้นในนาทีที่ เจ็ด นะคะ เนเธอร์แลนด์ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากซิมอนส์ที่ยิงด้วยขวาเต็มข้อเข้าไป จากนั้นอังกฤษมาได้ลูกจุดโทษนะคะ แล้วก็เป็นแฮร์รี่เคนสังหารเข้าไปให้อังกฤษตามตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ในนาทีที่ สิบแปด เกมทำท่าว่าจะต้องยืดเยื้อไปจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษนะคะ แต่ในช่วงทดเวลานาทีที่ เก้าสิบ บวกหนึ่ง แฟนบอลสิงโตคำรามได้เฮแล้วค่ะ เมื่อโคพาเมอร์จ่ายบอลเข้าเขตโทษให้โอลิวัตกินส์ ซึ่งถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนที่แฮร์รี่เคน พลิกบอลหนีสเตฟานดูฟรายแล้วยิงด้วยขวา ส่งบอลเข้าตะข่ายไปนะคะ ให้อังกฤษค่ะ เฉือนชนะเนเธอร์แลนด์ สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปนะคะ โดยในรอบชิงชนะเลิศจะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติสเปนกับทีมชาติอังกฤษนะคะ ในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงสนามกันในช่วงเวลา สอง นาฬิกาที่สนามโอลิมเปียสตาดิโอนกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมันนั่นเองล่ะค่ะ จากนั้นพาคุณผู้ชมไปดูกันที่ตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ณ ตอนนี้จอร์จี้ มิคาตาเซ่จากจอร์เจีย จามานมูเซล่าจากเยอรมัน โคดี้กัปโปจากเนเธอร์แลนด์ ดานี่โอโมจากสเปน และแฮร์รี่เคนจากอังกฤษ ยิงกันไปคนละ สาม ประตูค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ